สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้มีเหรียญนะครับหลวงพ่อสุดนะครับ มาให้รับชมแล้วก็จะมีเหรียญ อันนี้มีเสือกระโจนนะครับสิริทาโรบัวเล็กนะครับก็เหรียญพระเจ้าตากสินนะครับองค์พระเจ้าตากสินแล้วก็เหรียญนะครับธนาคารศรีนครนะครับครบรอบยี่สิบห้าปีไพรีพินาศหรือพระพุทธเจ้าห้าพระองค์นั่นเองนะครับออกวัดประดู่ชิมพีปีสองพันห้าร้อยสิบแปดนะครับปลุกเสกโดยหลวงปู่โต๊ะนะครับนี่ในกลุ่มเขาก็เล่นหากันอยู่แต่แตะพันเลยนะพี่กลุ่มหลวงปู่โต๊ะกลุ่มหลวงปู่สุดนะครับแล้วแต่พร้อมกล่อง นะครับมีกล่องมาให้ด้วยนะครับเดี๋ยวนี้ก็หลักร้อยกลางๆนะครับแต่นี้ปีสองหนึ่งครับผมปลุกเสกเกจิหนึ่งร้อยแปดรูปนะครับผมหลายๆเกจิหลวงพ่อสุดหลวงปู่สุดหลวงปู่โต๊ะนะครับหลวงพ่อทองอยู่วัดใหม่หนองพระองค์หลวงพ่อแพรแล้วก็อื่นๆนะออกวัดลาดบพิตรนะครับ นะครับอันนี้บอยทำบัตรไว้เรียบร้อยอันนี้เป็นเสือกระโจนอันนี้เป็นลมดำองค์นี้ อ่า อันนี้นะครับมีอันนี้มีอันนี้ลูกค้าบางคนปิดไปผมไม่ได้ให้อันนี้บัวอันนี้บัวเล็ก อันนี้บัวใหญ่ลูกค้าปิดบัวใหญ่ไปไม่ได้ให้ไปขอโทษทีครับลูกค้าบางท่านก็อันนี้ปิดไปแล้วสิริตโรมอันนี้ลูกค้าไม่เอาอันนี้เป็นหัวขีดปีสองสามนะครับอ่าอันนี้ไม่เอาอันนี้พระผงสาริกากู้นะพระผงสาริกาคู่ปีสองพันยี่สิบหกก็ปิดไปแล้ว นะครับ ลูกค้าไม่เอาส่งรูปไปก็ได้นะครับนะฮะให้บอยส่งรูปให้ก็ได้ เดี๋ยวเราเข้ามาดู อ่ะมาชมกันเลยนะครับเอาเหรียญ สิริธโลก่อนแล้วกันเนาะพี่เนาะนะครับ ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบหกเป็นรุ่นสุดท้ายนะครับอันนี้เป็นบล็อกโอซันนะครับบล็อกโอซันก็จะราคาทั่วไปพันบวกลบนะครับไม่ได้แบบ แพงนะครับแล้วก็คนศึกษาเยอะนะครับณปัจจุบันคนมาศึกษาเยอะหันมาศึกษานะครับหันมาแบบสะสมนะครับก็ทำให้ค่านิยมเริ่มกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับเหรียญหลวงพ่อสุดหลวงปู่สุดวัดกาหลง นะครับสวยๆครับอ่ะลมดำนะครับนี่ บอยยังใช้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ของบอยเองนะ ขออนุญาตนะครับขออนุญาต อันนี้เป็นบล็อกโอซันเหมือนกันครับพี่ๆครับเป็นบล็อกโอซันเหมือนกันแต่ปลายจมูกเหมือนกันนะอันนี้พระบอยเอง เห็นไหมครับก็เนี่ย เป็นเป็นเรื่องปกติส่วนมากสิริทโล นะครับส่วนมากนะครับเท่าที่เห็นนะครับสวยๆก็มีแตะปลายนะ ยันติดคมชัดนะครับสวยๆก็แตะปลายครับมีแตะปลายเหมือนกันนะครับผม แทบจะทุกเหรียญเลยนะครับเนื่องจากเป็นจุดที่สูงที่สุดเนาะของเหรียญ เนี่ยครับเป็นสูงที่สุดของเหรียญก็จะมีคิ้วนะครับนิดหน่อยนะครับ นะครับผิวเดิมนะครับนี่ นะครับเราก็มาดูฟอร์มพระกันเลยนะพี่เนาะเราก็ไม่ต้องแยกอะไรเยอะๆเนาะ นะครับเชื่อว่าพี่หลายท่านคงเก่งแล้วนะครับคงบอยก็ไม่ใช่เซียนนะครับเป็นแค่คนสะสม
อ๋อนี่อะไรเฉย
เบาๆลงมา นะครับเป็นแค่คนสะสมนะครับศรัทธาหลวงปู่ก็สะสมนะครับศึกษาไปเรื่อยๆนะครับ นี่ยันติดคมชัดนะครับพี่ นะครับใบตัดตัดฉีกนะครับมันก็จะดูประมาณนี้นะครับพอศึกษาจากหลายๆพี่ๆหลายๆครูบาอาจารย์สอน นะครับตัดฉีก นะครับครูพักรักจำมาแล้วก็มานะครับเดินซื้อเดินอะไรนะครับหรือไม่เราก็ไปซื้อกับผู้ที่มีความรู้นะครับนี่นะครับตัดฉีก นะครับบางรุ่นก็จะเป็นใช้ใช้ตัดเป็นขอบตัดฝาบาทนะครับ นะครับเป็นเหรียญบล็อกฝาบาท นี่ นะครับสวยๆฟอร์มนี้ก็ถือว่าสวยอยู่พันบวกลบครับ พันต้นๆนะครับไม่ได้แพง อ่ะอันนี้เหรียญพระเจ้าตากสินครับหลักร้อยกลางๆนะครับผมผมขายไปองค์ก่อนหน้านั้นก็หลักร้อยกลางๆแต่ว่าฟอร์มก็อาจจะแบบ สวยกว่านี้หน่อยนะครับอันนี้ก็ผิวสว่างมีผิวไฟนะครับในกลุ่มก็เล่นหากัน ยินดีต้อนรับทุกท่านครับช่องทางติดต่อหาไปตามนี้นะครับ ในกลุ่มเขาก็เล่น หลายๆร้อยอะครับพี่ๆ นี่เหรียญเนี้ยเนี่ยเหรียญนี้เขานิยมนะครับหลายๆร้อยเลยแต่แตะพันด้วยมั้ง นะครับสวยๆพี่ๆไม่มีเพดานครับ พระสวยไม่มีเพดานแน่นอนครับนี่ครับ นี่ผิวไฟไหมครับ หลักร้อยกลางๆครับพี่ๆ พระหลักร้อยไหมครับผิวไฟตรงกลางมีผิวไฟ นะครับหลักร้อยกลางๆ ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดครับปลุก ปลุกเสกออกวัดราชบพิตรครับผม หนึ่งร้อยแปดรูปนะครับเกจินะครับที่ร่วมปลุกเสกนะครับนี่ หลักร้อยกลางๆครับพี่ๆครับ อุ้ยหลายๆร้อยในกลุ่มหลายๆร้อยครับพี่ๆหลายๆร้อยครับ อ่ะเรามาดูเหรียญธนาคารศรีนครนะครับครบรอบยี่สิบห้าปีจัดสร้างกันดีกว่าออกวัดประดู่ชิมพีปีหนึ่งแปดเหรียญนี้ติดประหลอดด้วยนะครับ นี่ฮะ พระพุทธเจ้าห้าพระองค์ครับผมนี่ นี่ครับมีประหลอดด้วยนะพี่สวยนะครับเหรียญนี้เห็นไหมครับ นี่ นะครับให้ดูรอบๆเลยเห็นไหมครับสวยนะครับเหรียญนี้ฟอร์มสวยมาก นะครับฟอร์มสวยจริงๆพร้อมกล่องนะครับนี่ โหถ้าเลี่ยมสวยมากนะพี่ ลมดำติดประหลอดด้วยอ่ะเห็นไหมครับโหสวยจริงๆ เหรียญไพรีพินาศนะครับนี่นะครับ ไพรีพินาศนะครับทุกทิศนะครับศัตรูพ่ายนะครับ นี่ นะครับตรงกลางก็ติดประหลอดนะครับนี่ครับ ไม่รู้ออนคลิปลงไปแล้วจะชัดไหมนะพี่ๆนะบางทีมันวูบวาบเนาะ นี่ครับสวยมากนะครับพี่ๆนะครับเหรียญนี้สวยจริงๆครับ อ่ะเรามาดูใบตัดกันหน่อยนะครับผมตัดชีกนะครับนี่ฮะ นี่ครับ นี่เห็นไหมครับ อ่ะมาดูฝั่งนี้นะครับ ครับเราพลิกมาดูข้างล่างก็ได้ครับ ปีสองพันสิบแปดนะครับ ใบตัดก็จะตัดฉีกประมาณนี้นะครับ น่าจะพอเห็นอยู่นะครับเนาะ นะครับพร้อมกล่อง อ้าว สำหรับสามเหรียญนี้นะครับมีใบ รับประกันพร้อมนะครับพี่ๆบอกก็ไปทำมาไว้ อ้าวเรามาดู บัวเล็กกันหน่อยนะพี่เนาะ เป็นบล็อกสายฝนนะครับบล็อกสายฝน นะครับบอกก็เป็นคนสะสมคนหนึ่งนะครับไม่ได้ไม่ได้ไม่ใช่เซียนไม่ใช่คนเก่งพี่ปันพระเพาะ ไม่ใช่ เซียนนะครับพี่ๆอันนี้วางไว้ก่อน อ่ะเรามาดูบล็อกสายฝนกันเลยนะครับ นี่ฮะโพสอนะครับอยู่นี้นะครับ กับจมูกนะครับแต่ปลายนิดนึงก็ถือจมูกถือว่าโด่งนะผมส่วนตัวผมว่าจมูกนี่คือแค่นี้ฟอร์มแค่นี้ถือว่าสวยแล้วนะครับ เห็นไหมครับดวงตาติดคมชัดนะครับจมูกสันจมูกโด่งนะครับอาจจะมีแตะปลายนิดนึงนะครับพี่ นี่ฮะบล็อกสายฝนนะครับ ชัดไหม โทรศัพท์ผมเป็นอะไรไม่รู้อะบางทีมันรู้วับวับ เนี่ยครับเห็นไหมครับข้างแขนนะครับ เนี่ยบางทีก็ติดคำว่าหลวงนะครับบางทีก็จะมาโผล่ฝั่งนี้เยอะก็มีกาหลงอะไรเงี้ยครับ มันก็บางเหรียญก็ไม่ไม่ได้มีเยอะแล้วแต่นะครับนี่ นี่ครับ ดูเส้นใต้ฐานอาสนะนะครับ นี่นะครับ ฟอร์มนี้ก็ถือว่าสวยแล้วครับพี่ๆเดิมๆดี นี่ครับเส้นกระแสเส้นสายฝนข้างแขนไปหาบัวนะครับ นะครับด้านหลังนะครับมี เทสกล้องใหม่อันนี้กล้องใหม่พี่ผมซื้อมาใหม่ นะครับสำรองไว้นะครับเพราะว่านิคอนผมแบ่งไปแล้วนะครับตัวที่ผมสำรอง นี่นะครับสวยครับพี่ยันติดคมชัดนะครับ อ่านี่ นะครับมาดูใบตัดกันหน่อยนะครับผม อ่านี่นะครับตัดฉีกนะครับผม อ่าอันนี้บล็อกสายฝนนะครับมาเรามาดูเสือกระโจนกัน เสือกระโจนก็ นี่ นี่ครับเสือกระโจน อันนี้ของบอยใช้นะครับบอยใช้สิริทโลเหมือนกัน อ่าเรามาดูกันเลยนะครับผม บอยบอยไม่เซียนอ่ะว่าจะหยิบคู่ให้ดูจุดตำหนินิดนึง อ่ะเรามาดูกันที่ใบหน้าก่อนเลยแล้วกันนะครับอันนี้จะเป็นออกดำดุนะครับ นี่นะครับ นะครับเราไม่ต้องดูตำหนิอะไรเยอะเลยพี่เนาะนะครับผมก็ นี่ครับใต้หัวเข่านะครับก็เนื้อเกินเสือนะครับ คมนะครับนี่ครับเส้นวิ่งตั้งแต่ตรงนี้เลยนะครับ ฝั่งนี้นะครับจุดไข่ปลานะครับนี่ครับเส้นวิ่งในร่องน้ำ นะครับ ตัวหนังสือไม่ล้มนะพี่ๆนะครับเป็นแท่งนะครับนี่ นะครับบางท่านก็ดูตรงนี้เลยนะครับดูตรงหน้าเสือนะครับ ช่วงหน้าเสือตรงนี้นะครับพี่ๆนี่ก็จะมีฟันตัดนะครับ นี่ตรงนี้นะครับ ครับเป็นร่องฟันอยู่เห็นไหมครับ เราดูตรงเหรียญนี้นี่มีไหมนะครับ ตรงหน้าเสือนะครับ นี่นะครับเหมือนกันเลยนะครับ นะครับดูให้เป็นตัดฉีกนะครับพี่ๆ อ่ะเรามาดูเหรียญนี้ต่อเลยนะครับด้านหน้าไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะพี่นะ นะครับ สวยอยู่นะครับฟอร์มนี้ก็ถือว่าโอเคนะ อ่ะดูตรงนี้อีกจุดหนึ่งแล้วกันตรงหางเสือนะครับ นะครับหางเสือจะมีเป็นหยักๆหยักๆเห็นไหมครับ นะครับ เป็นหยักๆขีดขีดขีดไปนี่ครับ นะครับจับหน้าให้แม่นๆอ่ะมาดูหูห่วงหน่อยนะครับนี่นะครับ นะฮะขอบปิ้นนะครับ นี่นะฮะ เส้นวิ่งที่อยู่ตรงขอบไหมครับนี่ เส้นวิ่งเส้นกระแสนะครับ นะครับอุ้ย นี่นะครับตรงนี้ก็ดูได้นะครับพี่ นี่ ตัดฉีกเห็นไหมครับ นี่เห็นไหมครับจุดเดียวกัน จุดเดียวกันเห็นไหมครับพี่ ก็หยิบไม่เป็นนะพี่ ก็ไม่เคยสอนส่องให้ดูนะโอ้ยเหรียญเสีย นี่เห็นไหม <laughs> ผมก็ทำไม่เป็นพี่นั่นนะ นี่เห็นไหมครับเหมือนกันเลยนะครับนี่ ใบตัดเห็นไหมครับ อ่ะดูเหรียญนี้ก่อนนะครับนี่ครับพี่ แล้วก็มาดูเหรียญนี้นะครับเห็นไหมครับ ร่องใบตัดเดียวกันนะครับเห็นไหมครับ นี่เห็นไหมครับตัดฉีกเห็นไหมครับ เหมือนกันนะครับพี่ อ่า ไม่มีอะไรซับซ้อน นะครับก็ศึกษาก่อนสะสมนะครับดูนะครับพี่ๆครับผมก็ศึกษาไปเรื่อยๆนะครับความรู้มันก็ไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ นี่ นะครับสนใจองค์ไหนก็ทักมาได้นะครับ นะครับบางท่านก็ดูตรงหน้าเสือเลยนะครับบอยก็ดูนะครับบางทีบอยไปเจอบอยก็จะดูตรงนี้ เห็นไหมครับ ปึ๊บ มาดูเหรียญนี้สิ เห็นไหมครับ เหมือนกันเลยแล้วจะดูฝั่งนี้ก็ได้นะครับพี่ นี่ เห็นไหมครับชัดไหม กล้องเป็นกับโทรศัพท์ผมนี่แหละบางทีมันวุบวาบนี่เห็นไหม ตัดฉีก โอเคครับอันนี้ก็อยู่หลักร้อยอันนี้ก็จะอยู่พันนะครับ กลางๆนะครับพันกลางๆก็จะอยู่หลักร้อยครับพี่นี่เป็นพระหลักร้อยนะครับสิริธนุก็พันบวกลบนะครับทักมาหาน้องได้นะครับสนใจองค์ไหนขอดูเพิ่มเติมได้นะครับผมอ่าค่ำคืนนี้ราตรีสวัสดิ์ทุกท่านครับสวัสดีครับ นะครับขอขอจะถ่ายรูปก็ได้นะครับหรือจะขอเป็นบัตรไปเลยก็ได้นะครับแล้วแต่ความสะดวกของลูกค้านะครับ โอเคสวัสดีครับ